สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาทำสื่อการสอนแบบง่ายๆด้วย Canva โดยอาจารย์วัชรพรศรีหาหรืออาจารย์หนึ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าในส่วนของ Canva แล้วนะคะ ซึ่ง Canva ในหน้านี้ของอาจารย์หนึ่งนะคะ จะเป็น Canva Education ค่ะ แตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเป็น Canva ทั่วๆไปค่ะ จะมีหน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เทมเพลตบางเทมเพลตเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการใช้งานนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Canva ของ Education ค่ะ ก็จะสามารถใช้งานได้ฟรีหมดเลยนะคะ ก็ลองไปสมัครดูนะคะสำหรับ Canva Education ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาออกแบบสื่อการสอนแบบน่ารักน่ารักนะคะ มาดูค่ะ คลิกไปที่งานนำเสนอเพื่อการศึกษานะคะ เข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีแม่แบบให้เราได้เลือกเนาะว่าเราต้องการแม่แบบแบบไหนนะคะ เราก็เลือกเอ่อให้เหมาะสมกับงานละกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำสไตล์น่ารักน่ารักกันค่ะ อันนี้จะหนึ่งเลือกเป็นแบบนี้มานะคะ ก็จะมี หน้าต่างๆมากมายเลยนะคะ จะเป็นแบบเคลื่อนไหวได้เนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ ในส่วนของตัวหนังสือตรงนี้ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขก็สามารถคลิกเข้าไปที่ตัวหนังสือได้เลยนะคะ อ่า เราได้มาแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งจะสอนในรายวิชาออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้นะคะ หรือ ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ นั่นเองค่ะ เราก็เปลี่ยนชื่อไปเลยนะคะ ออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ ส่วนด้านล่างนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการใส่ชื่อ เราต้องการจะแก้ไขใหม่ เราก็คลิกขวาแล้วเลือกยกเลิกการจัดกลุ่มได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้เราลบออก แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราทำการแก้ไขนะคะ โดยฟอนต์เนี่ยเราสามารถจะใส่ฟอนต์นี้ก็ได้ หรือเราจะเลือกไปที่สไตล์ค่ะ สไตล์ด้านซ้ายมือนะคะ มันก็จะมีฟอนต์ให้เราเลือกที่เราตั้งค่าไว้ที่เขียนว่า เอ เจ หนึ่ง นะคะ คลิกเข้าไปอาจจะเป็นฟอนต์ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ อ่า ตรงนี้เสร็จแล้วเรามาปรับตัวหนาตัวเอียงอะไรต่างๆได้เลยนะคะ เราไปใส่เอฟเฟกต์ค่ะ เอฟเฟกต์เราจะตกแต่งให้สวยงามเนาะ เลือกเป็นแบบมีเงานิดนึงนะคะ เงาตัวนี้เราสามารถจัดระยะห่างของเงาได้นะคะ ว่าจะให้ห่างมากห่างน้อย ทิศทางแสงมาจากด้านไหนเราก็ปรับได้ค่ะ ความโปร่งใส นะคะ ปรับ เสร็จแล้วสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อาจารย์หนึ่งชอบสีแบบนี้ก็เลือกได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวนะคะ เป็นการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวในที่นี้มันจะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ คือเคลื่อนไหวด้วยข้อความนะคะ เราคลิกมาด้านข้างตรงนี้ค่ะ แล้วก็คลิกที่ข้อความที่เราต้องการจะทำการเคลื่อนไหวเนาะ ก็เป็นแบบเห็นไหมคะ แพนจากด้านซ้ายมาแบบนี้ หรือจะเป็นเคลื่อนไหวของทั้งเพจก็ได้ค่ะ เราก็เลือกหัวข้อด้านซ้ายมือนะคะ ตอนนี้จัดค่าหน้าตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่ชื่อผู้สอนค่ะ เราก็กลับไปที่ในส่วนของเทคนะคะ ข้อความค่ะ เราเลือกเป็น หัวเรื่องก็ได้หรือเป็นหัวข้อย่อยนะคะ ก็จะเขียนชื่ออาจารย์วัชรพร ศรีหะหรืออาจารย์หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้จะเปลี่ยนฟอนต์หรือไม่นั่นก็แล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปรับขนาดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเปลี่ยนสีให้มัน match กับสีพวกนี้นะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้เนาะ แบบนี้อาจารย์หนึ่งชอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอีกอันนึงก็คือเราจะใช้ชื่อแผนกนะคะ กด Ctrl C Ctrl V ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะง่าย เพราะว่ามันเป็น pattern เดียวกันอยู่แล้ว ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราทำการปรับเปลี่ยนสีตามความชอบของเราเลย เราทำการปรับเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้อาจารย์หนึ่งจะปรับขนาดขึ้นนิดนึงเนาะ ตัวหนังสือตรงนี้อาจารย์หนึ่งก็จะใส่ลูกเล่นเพิ่มเข้าไปนะคะ ใส่ลูกเล่นเพิ่มเข้าไป ทีนี้ลูกเล่นของเรานะคะ ให้เราไปที่เครื่องมือด้านซ้ายมือนะคะ หรือ element หรือองค์ประกอบนั่นเองเนาะ เราคลิกเข้าไปแล้วพิมพ์คำว่าสีพาสเทลหรืออะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ คลิกเข้าไป ในส่วนของเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ตรงด้านล่างตรงที่เรา search หาค่ะ จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ว่าจะเป็นแบบทั้งหมด หรือจะเป็นแบบภาพถ่าย หรือจะเป็นแบบกราฟิก แบบนี้เราเลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ ทีนี้อาจารย์หนึ่งจะเอา background ก่อนเพราะว่าชอบสีรุ้งมากเลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราต้องการให้ตัว background เนี่ยอยู่ด้านหลังสุดก็แค่คลิกขวาค่ะ แล้วเลือก ส่งไปข้างหลังสุดนะคะ แล้วขยายให้เต็มหน้าจอ ปรับตามความชอบเลยนะคะ ว่าต้องการให้สีไหนอยู่โซนไหนบ้าง อ่า ได้แล้ว ทีนี้เมื่อเราวางไปแล้วนะคะ สี background เรามันเป็นโทนสีฟ้า ฟ้าชมพูส้มเนี่ยค่ะ เป็นสีพาสเทล ดังนั้นตัวหนังสือที่เราเขียนชื่อวัชรพรกับคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ สีมันจะจมเนาะ ก็คือสีมันจะกลืนกับ background ดังนั้นเราจะทำให้มันมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น เราก็ไป search element ต่อเลยนะคะ เป็นภาพกราฟิกก็ได้ หรือจะเป็นป้ายตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เพิ่ม ถ้ามันใหญ่เกินไปสามารถปรับ ย่อ หนึ่งจะเอาตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีฟ้า แบบนี้เพื่อให้มันเห็นชื่อชัดเจน แล้วกด Copy ก็ได้ค่ะ หรือจะกด Alternate ค้างก็ได้นะคะ กด Alternate ค้าง แล้วเราก็มาวางต่อๆกันแบบนี้นะคะ แล้วชื่อจันหนึ่งก็จะเปลี่ยนสีเพื่อให้มันแบบโดดเด่น อ่า แบบนี้ ในส่วนของคำว่า Computer Department นะคะ Computer Department เปลี่ยนสีละกัน เราจะยังคุมโทนอยู่นะคะ จะเป็นสีส้มแบบนี้ อ่า แล้วทีนี้เราทำการจัดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากจะรู้ว่ามันอยู่ตรงกลางหรือเปล่านะคะ เราสามารถคลิกที่ส่วน ติดต่อผู้ใช้กดชิปค้างนะคะ แล้วเลือกชื่อเลือก Computer Department เสร็จแล้วเราไปที่การจัดตำแหน่งค่ะ การจัดตำแหน่งก็จะมีการจัดองค์ประกอบว่าจะอยู่กึ่งกลางแบบชิด แบบกึ่งกลางแบบแนวนอนหรือแนวตั้งนะคะ ในที่นี้ต้องการเป็นแนวตั้งก็ปรับได้เลยอ่า อยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์หนึ่งอยากได้รูปของอาจารย์หนึ่งเองเข้ามานะคะ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เรามี เราไปหารูปภาพสักหนึ่งรูปมานะคะ มี background ไม่เป็นไรค่ะ ลากเข้ามาเลยนะคะ พอลากเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะเข้ามาที่แถบเมนูอัปโหลดนะคะ จะเป็นภาพที่เรานำมาใช้ มันก็จะมีทั้งแบบรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ ถ้าเป็นการลบ background นะคะ จะมีเฉพาะใน Canva Pro แล้วก็ Canva Education นะคะ ถ้าเป็น Canva ธรรมดาไม่สามารถลบ background ได้ เราคลิกไปที่รูปภาพนั้นๆเนาะ เสร็จแล้วเข้าไปที่แก้ไขรูปภาพด้านบนค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการใช้งานล่าสุดก็คือเราเลือกเครื่องมือลบพื้นหลังนะคะ เลือกเครื่องมือ ทีนี้ตัว Canva เองก็จะทำการปรับนะคะ การลบ background นี่เรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่าตัวเนี่ยลบได้เนียนมากเลยนะคะ ขอบเขิบไม่เหลือเลยนะคะ ทีนี้อ่ารูปอาจารย์หนึ่งมันหันไปด้านซ้าย เราต้องการจะหันไปด้านขวาทำยังไงก็ไปที่นะคะแถบเมนูคลิกค่ะ เสร็จแล้วเราเลือกมันมีทั้งแนวตั้งแนวนอนเนาะ อันนี้มันเป็นภาพแบบแนวนอน เราก็คลิกคลิกแนวนอนแล้วกัน ก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะ อันนี้ได้ภาพและเราจัดของเราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราต้องการให้มันเคลื่อนไหวนะคะ เราก็ไปที่ภาพนั้นๆ แล้วก็คลิกการเคลื่อนไหวค่ะ เราเลือกเป็นแบบเคลื่อนไหวของตัวเขาเองเนาะ จะเป็นแบบแพนมาหรือจะเป็นแบบวิ่งมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวหนังสืออื่นๆ จะปรับก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ แบบนี้ อ่ะ เราจะได้หนึ่งหน้าเราลองพิมพ์ดู เห็นไหมคะ อันนี้ได้หน้าปกไปแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคการทำ Canva แบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย